ครับผมใบพัดสไลด์ G2 นะครับผมนะครับ ตัวนี้ตัวสีทองนะครับผมนะครับ ก็ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับผมนะครับ ก็นานาน่าจะชมกันหลายคลิปแล้วนะครับ ก็ฟังเสียงกันเลยนะครับผมนะครับ เริ่มจากเสียงแรกนะครับ เสียงแรกยังไม่ชนลูกเหล็กนะครับผมนะครับ ยังไม่ชนลูกเหล็กนะครับ นะครับ สาเหตุที่ต้องเทสเพราะแต่ละตัวเสียงจะไม่เหมือนกันนะครับ เสียงจะใกล้เคียงกันนะครับ ก็ อยากให้นานาได้เลือกนะครับผมนะครับ ได้เลือกเองนะครับ ว่าชอบแบบไหน ช้าๆนะครับ เร็วนะครับ นะครับ ทีนี้ฟังเสียงชนลูกเหล็กนะครับ นะครับ ก็ ดันนะครับ ลูกยางลงนะครับผม จับใบพัดดันนะครับ โอเคลงแล้วนะครับผม เท่านั้นนะครับ ง่ายๆครับผม ชมนะครับ ครับ นะครับ จะเล่นช้าหรือเล่นเร็วก็ได้นะครับ นะครับ เพราะว่า ทำมาตัวไม่ใหญ่นะครับผมนะครับ ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมได้ทั้งงานช่อนงานชะโดนะครับผมนะครับ ใส่เบ็ด 3O ไปให้นะครับ แต่ผมชอบเสียงช้าๆมากกว่านะครับ ลากช้าๆจะเสียงหวานมาก นะครับ เสียงลูกเหล็กเคาะเป็นจังหวะนะครับ โอเคนะครับผม นะครับใบพัดสไลด์ G2 นะครับ